สวัสดีนะคะทุกคน จ๋าจะพาเข้าป่ามาหาเห็ดผึ้งนะคะ ดูเหมือนฝนจะตกปล่อยๆ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเห็ดผึ้งมันออกหรือเปล่า ดอกสวยมากเลย เห็ดผึ้ง ขาอวบๆนี่ ดอกงามงาม อ่อนหรือเปล่า อืมแก่ คน นู่น เจอแล้วหนึ่งดอก แต่ไม่รู้ว่ามัน เอาได้หรือเปล่า ดอกใหญ่มาก อุ้ยมันแก่แล้ว เอาไว้นี่ อืม เห็นไหมทุกคนนู้นน่ะ ดอกใหญ่มากเลย แต่คงจะแก่แล้วแหละ เอาไม่ได้ อืม แก่แล้ว แต่ไม่เป็นไร เรามี ดอกเล็ก หนึ่งดอก นี่ อืม ดอกงามๆ นี่นะคะทุกคน ใส่เข้าไป นู่น สามดอกเลย สามดอกเลยนะคะ อืม ใหญ่มาก แต่มันคงจะแก่แล้วแหละ แก่หมดเลย อืม หนอน อันนี้ก็แก่แล้ว โอ้ ดอกนี้ อวบมาก อวบมากเลยทุกคนดู อืม นี่ ขาอวบอวบ อุ้ยแต่เน่า ขาเขาเน่านะคะ แต่นี่เขายังใช้ได้อยู่ เอาไป ยังขาวอยู่ อื้อแต่หนอนมันเจาะ ก็ไม่ต้องเอา ไปหากันต่อ นี่ทุกคน อุ๊ยอันนี้ก็เน่าแล้ว นี่ ดอกกำลังตุมตุม ตุมตุมอวบอวบเลย หืม ดูค่ะทุกคน นี่ สวยมากเลย อืม ตัดขา ขาวขาวอวบอวบนี่ อวบมาก ไปกันต่อ อันนี้ก็คงจะเน่าแล้ว เน่าแล้วแหละ นี่เน่าแล้ว ไปกันต่อนะคะ หืม ใหญ่เอฟเลยดู เน่า ทำพันธุ์ หืม ดอกใหญ่จริงๆเลย ดู อืม แก่แล้วทุกคน เสียดาย อืม นี่ ดอกสวยมาก สองดอก โอ้โห นู่นอีกดอกนึง นี่นะคะ ดู อืม ตัดขามันชึบ นี่ งามงาม อีกดอกนึง เสียดาย แก่แล้ว ทุกคนนู้น มันกำลังโผล่นะคะ มันกำลังโผล่ออกมาจากดิน ขาวสวยมาก กำลังกินเลย อืม เห็ดผึ้งหวานทุกคน เห็ดผึ้งหวาน นี่ มันฝ่อ เหมือนจะเน่าแล้ว ไม่เอาดีกว่า โอ้ เอาได้ไหม แก่แล้ว ทุกคนดู โคตรเห็ดผึ้ง ใหญ่มาก นู่น เห็ดผึ้งทุกคน เห็ดผึ้ง ใหญ่ใหญ่โอ้ สวยมากทุกคน นี่ เห็ดผึ้งยักษ์ คนดู นี่ นู่นอีกดอก มุดเข้าไป นี่